ในเรื่องที่สำคัญคือการดูแลความร่วมมือระหว่างทางวชกับทางสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยค่ะ จะช่วยทำให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอย่างไรบ้าง
ค่ะสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยโดยท่านดรวิจารณ์ เสมาฉายนะคะท่านก็อดีตปลัดกระทรวง ทรัพย์เนี่ยท่านก็มีความเชี่ยวชาญแล้วก็มี ความ สามารถสูงเนี่ยในเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับด้านสิ่งแวดล้อมนะคะในเชิงสถาบันแล้วก็ในเชิงของท่านผู้บริหารเนี่ยก็จะทำให้เห็นภาพของการทำงานเชิงมิติคุณภาพทั้งในเรื่องของตัวการพัฒนาสมรรถนะนักวิจัยการเพิ่มในเรื่องของตัวคุณภาพของแผนงานโครงการวิจัยที่ว่าด้วยงานในสิ่งแวดล้อมเนี่ยมากขึ้นในภาพของทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวชภายใต้กระทรวงอวดูแลในส่วนของแผนงานโครงการวิจัยที่เกี่ยวข้องกับงานทางด้านทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยอย่างต่อเนื่องมามาหลายช่วงปีหนึ่งในนั้นตัว partner สำคัญที่จะมีบทบาทร่วมกันระหว่างวช ในอนาคตก็คือทางสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยภายใต้กรอบความร่วมมือในวันนี้ค่ะแล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาสมรรถนะของนักวิจัยนักวิชาการนักพัฒนาอันนี้ถือว่าเป็นการต่อยอดในเชิงคุณภาพเพิ่มเติมนะคะให้กับในเรื่องของตัวประสิทธิผลที่จะได้จากตัวงานวิจัยงานวิชาการที่เกิดขึ้นในอนาคตที่ว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมตอนนี้เรา มีความร่วมมือกันนะคะจบไปแล้ว หนึ่งรุ่นนะคะ ภาพของการคัดกรองคนที่เข้ามาเนี่ยคือท่านผู้ในการท่านอาจารย์ วิจารณ์นะคะมากกว่า สองพัน คนที่สมัครผ่านการคัดกรองหลักพันแต่ว่ากว่าจะจบหลักสูตรนะคะโดยเกณฑ์คุณภาพเนี่ยหนึ่งในสี่เท่านั้นเองนะคะฉะนั้นก็อยากให้เห็นว่าภาพของการทำงานตรงนี้เนี่ยเน้นในเรื่องของประสิทธิภาพแล้วก็คุณภาพเป็นอย่างยิ่งค่ะก็อยากจะให้ได้มีการติดตามนะคะในส่วนของผลผลิตในภาพอนาคตที่จะเกิดขึ้นจากนักวิจัยที่ผ่านการพัฒนาสมรรถนะภายใต้หลักสูตรดังกล่าวค่ะ เชิญท่าน
อยากเรียนถามท่านว่าเอ่อ ในครั้งนี้นะครับที่มอบประกาศเนี่ย มีคนเข้าทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็ มีอะไรเป็นจุดเด่นบ้างครับ
เชิญค่ะเชิญ
ถามท่านนะ
ผมอ่าโอเค
เชิญค่ะเชิญค่ะท่าน
นะก็ ทางสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยนะครับเราเป็นองค์กรพัฒนาเอกชนนะหรือเป็นองค์กรที่เป็น think tank ด้านวิชาการนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้รับโจทย์จากวช ว่า proposal ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เสนอเข้ามาปีหนึ่งเยอะมากแต่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาน้อยนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดคือทำไงให้ให้นักวิชาการด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเข้าใจเรื่องของนโยบายเข้าใจเรื่องของเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเข้าใจเรื่องแผนต่างๆเพราะหลักสำคัญที่สุดคือทำไงให้วิจัยแล้วนำไปใช้ประโยชน์โดยเฉพาะยิ่งนำไปใช้ประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาของประเทศการแก้ไขปัญหาของโลกด้วยนะฮะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เราประสบอยู่ ปัญหาสิ่งแวดล้อมเป็นปัญหาที่เชื่อมโยงกับเรื่องหลายๆเรื่อง นะครับนี่คือโจทย์ที่เราเราได้รับมา